เก็บกระเป๋าเตรียมตัวไปกันวางแผนมาตั้งนาน จะได้เจอภูเขาทะเลหมอก ค้นหาว่าต้องไปที่ทางใดเก็บกระเป๋าเตรียมตัวไป ดำน้ำดูปะการังก็ต้องไปกับข้อมูลแล้วเตรียมกระเป๋าไปไปเล่นน้ำตกดูไก่ย่างส้มตำต้องไปต้องไปให้ได้ เที่ยวไปตามทางได้เป็นคู่กันติดตามกันไปทุกวัน แค่มีเราก็พาเราไป แต่ทะเลท้องฟ้า ให้สุขเกินใจที่ใครจะรักไว้ มาเที่ยวกัน กรุณาอย่าโกรธกันเพราะมันไม่สำคัญอะไรที่สนุกเรื่องโกหกก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ความเศร้าไปไม่ต้องไปสนใจเราจะรัก
นี่คือหมากเม่าป่านะครับ
นิยมจริงใช่ไหมคะ ที่นิยมจริง
เม็ดมันเอาไปกินได้นะครับ เม็ดเขียวๆอย่างนี้เขาไปตำน้ำพริกจอกเปรี้ยว
อะไรชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
ต้นข้าวเม่า
ๆหมากเม่า หมากเม่าป่า
ทำไฟ
หมักเม่าป่ะ
เออ
ไฟไปหมัก
ถ้าลูกสุกก็ไปทำไวน์ได้ ลูกเล็กๆเนี่ย เนี่ยเขานิยมไปตำน้ำพริก
ปาราสิตหรือเปล่าที่เราไปอ่ะหมักไวน์อ่ะอันนั้นป่ะอันเดียวกันไหมอ่ะ
น้ำพริกกะปิ อืม
สบายเลย
รักกันไม่เบื่อเลยเที่ยวไปตามทางได้เป็นคู่กันติดตามกันไปทุกวันแค่มีเราก็พาเราไปเที่ยวภูเขามาดาทิ้งความเศร้าไปไม่ต้องไปสนใจ เราจะรักกันไม่เบื่อเลย yeah. ค่ำคืนนี้ก็จะเห็นดวงดาวดวงเดือนทะเลก็เรียกหาให้เราไปเจอจะพาเธอไปกินหอยปูปลาดูดาวเดือนสว่างสดใสให้เธอได้สุขใจ อีกครั้งภูผาน้ำตก ก็เรียกหาให้เราเจอกับเธออีกครั้ง
ที่นี่ลานกางเต็นท์เกาะทีทีนะครับ สวนแก้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ จังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงนี้คือบริเวณ ด้านหลังสุดของลานนะครับ มาตกปลาได้ ครับ ข้างหน้านี่เป็นลานกลางเต็นท์ใหญ่เลยครับ อืม เกาะทีทีนะครับที่สระแก้วใครผ่านมามาพักผ่อน ร่มรื่นเงียบดีครับ อันนี้ห้องน้ำด้านหลังก็มีหลายห้อง ห้องน้ำด้านหลังก็หลายห้องครับเนี่ย
ใช่ใหม่ๆ
เท่าไหร่เจ็ดห้องสร้างใหม่เออ
ใหม่ๆใช่
ห้องน้ำสะอาดมากครับ ดูด้านในสะอาด
อ่างล้างหน้าแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
เออ เขาไม่ใช้กันหรอก
ใหม่ค่ะเขาทำใหม่สะอาดมาก
นี่ครับ ลานกว้างมาก
เป็นรูปวงกลมค่ะลานกางเต็นท์ ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำ
คลองอะไรนะ
คลองพระสะทึง
คลองพระสะทึงล้อมเลย
ใช่เขาเรียกว่าคลองพระสะทึง
อืม ที่ห้องลุงกับป้าแกก็ เป็นแหลมยื่นออกมาครับ คลองน้ำจะรอบเลย
วนรอบ
บนรอบ
ไหลไปทางขวาทางนู้น
อืม อืม ร่มรื่นนะครับเงียบสงบดี
ร่มรื่นต้นไม้เพียบหมดเลยอ่ะ
เออต้นไม้ก็เยอะ มีไม้
ต้นไม้ป่าเยอะ
หลายอย่าง ไม้ป่าไม้บ้านอะไรก็มี มีอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เงาะลำไย
อืม
หมักหมักเชอรี่ด้วยค่ะ ต้นเชอรี่ที่บ้านเราใช่ค่ะเนี่ยต้นข้างหน้านี่ไงต้นเชอรี่
เชอรี่ อ๋อ
ต้นลูกเชอรี่อะที่เราปลูก
อ๋อ ลำไยนี่น่าจะถูกเด็ดจนเหลือนิดเดียวละ
ค่ะต้นลูกเชอรี่ กำลังออกดอก มันก็จะออกดอกกันค่ะดอกมันสีชมพูค่ะ
อืม
เนี่ยดอก
บ้านเราใหญ่กว่านี้
ใช่ค่ะบ้านเราก็จะลูกประมาณใหญ่นิ้วโป้งใช่
เออ ปุ๋ยดี
สปปค่ะ
ข้างหน้าก็มีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งห่านนะครับ
ใช่อ๋อเขามีฟาร์มสัตว์ค่ะมันจะมีโรงโรงโรงเรือนสัตว์ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเดี๋ยวเข้าไปดู
แกปล่อย นั่นน่ะ ปล่อยธรรมชาติอืม
ใช่มีนกยูงด้วย
เอาคืมมาจะมีฝนไหมเนี่ย
ฝนกำลังจะมาอีกแล้ว
อืมแล้วก็อาศัยกลางใกล้ๆศาลาครับ
ดอกเมาลูกเล็ก
ไอ้นี่ครับคือหมักเม่าป่า
อืม ตำสู่กิน
นี่คือลูกหมักเม่าป่านะครับ
อืมต้น
ลูกดิบเขามาตำน้ำพริกครับ
เนี่ยพอดีเลย
น้ำพริกกะปินี่
ปอมดิบ
เปรี้ยวอร่อยเลยกรุบกรอบด้วย
เนี่ย ดูดิ
อืมแทนมะนาวอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องตำกันแล้วล่ะ
มีโต๊ะครูด้วยครับ <laughs> วันนี้เราอาศัยศาลาครับไม่ต้องกลางไฟชีต
เที่ยวไปตามทางได้เป็นคู่กันติดตามกันไปทุกวันแค่มีเราก็พาเราไปทะเลท้องฟ้า ให้สุขเกินใจที่ใครจะรักไว้ มาเที่ยวกัน กรุณาอย่าโกรธกันเพราะมันไม่สำคัญเมื่อไรที่สนุกเรื่องโกหกก็เป็นเรื่องธรรมดา ทิ้งความเศร้าไปไม่ต้องไปสนใจเราจะรักกันไม่เบื่อเลยค่ำคืนนี้ก็จะเห็นดวงดาวดวงเดือนทะเลก็เรียกหาให้เราไปเจอจะพาเธอไปกินหอยปูปลาดูดาวเดือนสว่างดูทะเลหมอกไปพบกับทะเล น้ำตกให้สนเจิญใจ ที่ใครจะรักกันไม่เกินเลย ที่ใครจะรักกันไม่เกินเลย
อืม โอ้มีหลายเราครับ มีหลายอย่าง พื้นที่กว้างขวางมากครับ อืม ลุงแกก็เลี้ยง ทั้งเป็ดทั้งไก่ ทั้งห่าน ไก่ต๊อก อืม นะครับ ลานกางเต็นท์เกาะทีที นี่ก็อีกล้อหนึ่งนะครับ อืม ครับ พื้นที่กว้างมาก อืม เยอะมากเลยครับ ทางนู้นก็มีอีกนะครับ หลังบ้านแกทางนู้นก็มีอีกเล้าหนึ่งอืม นี่น่าจะเป็นบ่อบาดาลนะ อันนี้ก็ช่วงกลาง เลยไปช่วง ในนู้นถึงเป็นลานกลางเต็นท์สุดท้ายอืม นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ เป็นบ้านพัก แกคิดถูกนะครับ ห้องแกหลังละห้าร้อยเอง นี่ครับหลังเล็กๆ ทางนี้ก็มี แต่ไม่รู้หลังเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นนกยุงนะครับอืม ไก่ต๊อก อืม นี่ครับบริเวณลานกลางเต็นท์ อืม ผ่านป้ายเข้ามาข้างในนี่เป็นลานกว้างเลยครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่น อืม แกบอก <coughs> จะมีคนมาเช่า เล่นคอนเสิร์ต คนกันเองนี่ครับปีละครั้ง จัดคอนเสิร์ตกลางเต็นท์เล่นกันเหมือนสังสรรค์เป็นกลุ่ม นี่ครับบ้านพักกระต๊อบน้อย ห้องแอร์นะครับหลังละห้าร้อย อืม น่ามานอนเล่นพักผ่อน ลานกลางเต็นท์แกคิดถูกครับคิดแค่คนละร้อย มีไฟให้พ่วงใช้ด้วย อืม มีเสาไฟกระจาย ทั่วทั่วลาน อันนี้ก็เป็นหลังใหญ่ ไม่รู้คืนเท่าไหร่ไม่น่าแพงครับ นั่นก็เป็นห้องน้ำรวมอีกที่หนึ่ง ไปกลางโซนด้านหน้าใกล้ๆก็มีห้องน้ำรวม ด้านหลังศาลาตรงนั้นก็มีห้องน้ำรวม อีกสองห้อง สร้างใหม่ ศาลา อเนกประสงค์ใครใช้ก็ได้ แล้วก็ด้านหลังนู้นไกลๆนั่นขาวๆนั่นก็เป็นห้องน้ำครับ มีอยู่เจ็ดห้องสร้างใหม่เหมือนกัน อืม ใช้ผ่านสระแก้วน่ามาแวะครับ มากางเต็นท์ ดีมากผมว่า ถูกเงียบสงบเป็นกันเอง มีเรือพายให้เช่าครับ เพราะด้านข้าง มันเป็นคลองรอบที่แกเลย อืม คลองไหลรอบที่ มีบางช่วงแกจัด ล่องแก่งด้วย <laughs> อืม นะครับ พายเรือเล่นได้ อืมอันนี้คล้ายๆต้นสาละ อืม อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ครับ ดู อืม ไม่คุ้นนะครับ อืม ครับ ต้นแปลกๆโบราณแกเยอะนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง เออ ดูครับดอก อืม ธรรมดาไม่ค่อยเห็นนะครับพวกนี้ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ดูดอกนะฮะ อืม ต้นใหญ่อยู่นะครับ ต้นนี้ไม่บอกก็น่าจะรู้นะครับอืม อืม นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวครับ กินได้นะครับเนี่ย อืม ตอนแรกนึกว่าเล็บแมวแต่ไม่ใช่ แต่ไม่รู้ต้นอะไร มันหยอกหวานหวานฝาดฝาด ครับ เนี่ยครับ เม็ดดำๆ คือ นี่นะครับ คือหมากเม่าป่า ที่เราเก็บมาตำ น้ำพริกกะปิอร่อยมาก อืม แกมีหลายต้นเลยครับเดินดูเมื่อกี้ โอ้ไม้แปลกๆแกก็เยอะ ไม่รู้ชื่อ กะเพรา เด็ดไปผัดไม่กินได้นะครับ แกไม่หวง อืม อันนี้อีกต้นหนึ่งครับดูออกลูก เออ ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ อืม เนี่ย ลูกสุกเป็นดำๆ เออต้นอะไรก็ไม่รู้ ไม้แปลกๆก็เยอะนะครับ นี่เป็นไม้ป่าโบราณ ต้นใหญ่อยู่นะครับ อืม อืม แค่มาเดินดูต้นไม้คุ้ม <laughs> เนี่ยต้นนี้เหมือนมะขามป้อมครับเนี่ย เนี่ยครับ ดูลูกเหมือนมะขามป้อมครับต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเหมือนต้นยาง ยางอินโดหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ ใบลายๆ อย่างนี้ก็เชอร์รี่นะครับ อยู่บ้านผมก็ปลูกปลูกต้นหนึ่ง ลูกใหญ่ออกดอกออกผลทั้งปี เชอร์รี่ อันนี้ก็ลำไยนะครับ อืม แกปลูกสารพัดอย่างนะครับ มีหลายต้นนะครับที่ไม่รู้จัก อืม อืม ข้างล่างเป็นนี่ครับมันจะเป็นคลอง น้ำล้อมที่แกเลย จะโค้งไปนู่นสุดปลายแล้วก็โค้งขึ้นไปทางนั้น อืม ลานหญ้าครับ
ค่ำคืนนี้ ก็จะเห็นดวงดาวดวงเดือน ทะเลก็เรียกหาให้เราไปเจอ จะพาเธอไปกินหอยปูปลาดูดาวเดือนสว่างสดใสให้เธอได้สุขใจอีกครั้ง ภูผาน้ำตก ก็เรียกหาให้เราเจอกับเธออีกครั้ง